This dance that symbolizes the Isan spirit of friendship. เชิญรับชมค่ะ
เล็ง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 คนไหนก็อย่าอย่าคนเดียวกันล่ะเดี๋ยววิ่งเข้าไปต่อยกันเองอีก
ป้าจะกลับทำงานนะ ป้าฝนนะป้าฝนนะ ป้าฝนนั่งอยู่คนเดียวตอนนี้ เออไม่มีเพื่อนแล้วพี่ฝนนะป้าแป๋วไปละ พี่แป๋วแกเป็นตะคริว เหรอ
มาหมด อันนี้เขาบอกถ้าติ๊บติ๊บทุกคนตังค์ไม่พอแล้ว
ตีนกับแดดถูกฝนแลเที่ยวตระการควายทุยเสกจากนาเต็มหน้าอ่อนตามคณารุ่งแจ้งพอพุ่มพูตื่นเช้าตรูรีบออกมา เร่งรถไถรถนา รีบนำฟ้า นำฝน อีสานบ้านของเราอาชีพเก่าแต่นานนน เอาหน้าสู่ฟ้ามนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไร บ่ได้ เศร้า โอ้ โน โอ้โน โอ้ โน โอ้โน โอ้โน โอ้ โน มวนเอ้ยมวนเสียงกอบร้องของกล่อมเหล่าเนา ผักเม็กผักกระเดาผักกระดอนและผักเม ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมาก็มีของกินฝนแรงแห้งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งคันทา มาเด้อมานามาเด้ออย่าเดินไกล นครจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุ้งลุกตุ้งแรงแตรลุงตุงเสียงแคนกล่อมเสียงซอแล้ว ที่แล้ว มาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสานน้อง บ้านของ
ครับท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพครับ การฟ้อน เซิ้งอีสานบ้านเราในรอบแรกก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ จากนี้ไปกับผมก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านได้ร่วมฟ้อน เซิ้งอีสานนะครับ